เอาละ <laughs> ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม The Ghost นะครับ จะกดทำไมเรา ตอนนี้เราอยู่กับเกม The Ghost นะครับ ซึ่งเป็นเกมผีที่เราคิดว่าเราจะเล่นตั้งแต่ช่วงที่มันเปิดตัวใหม่ๆ จนตอนนี้ก็เพิ่งได้เล่นนะฮะ ไปเล่นกัน ตอนนี้เรามากับวานจุยครับผม <laughs> ดูที่ใครจะกรี๊ดมากกว่ากัน เราต้องการเลยก็คือชิ้นส่วนนะมีล้อ4อันนะครับแบตเตอรี่1เชื้อเพลิง1นะฮะแล้วก็ขี่1ก็คือกุญแจโอ้ยกุญแจนั่นเองนะฮะ เราต้องไปตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย โอ้เราอยู่โรงรถข้างบนน่ะ เราจะออกไปแล้วไปเข้าห้องน้ำก่อน
ออกไปเข้าห้องน้ำทำอะไรคะ
ไปเยี่ยวมั้ง
<laughs>
ไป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 เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
ทำไมยังมีคนมาแล้ว
ปวดเยี่ยวปิดประตูด้วย มันบอกให้เอาชีวิตรอด6นาที โอเคไม่มีอะไรนะ
กี่นาทีนะ
6นาทีไปห้องนู้นไปห้องนู้นไปห้องนู้นไปห้องนี้
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
ห้องนี้ห้องนี้
มันมาแล้วมันมาแล้ว
จิบหาย เฮ้ยมันอยู่ไหนแล้วปิดประตู
อยู่ข้างหลัง
รู้ได้ไงมันมา
ก็เห็นอยู่เมื่อกี้
เอ้ยมันมาเร็ว มันปิด <laughs> ไอ้นี่ไม่ได้หรอ ปิดไฟฉายอะ เอ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตู มันเปิดประตูเสียงมันเปิดประตู
เงียบเงียบเงียบ
<laughs> เฮ้ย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  เสียงใกล้มาก เฮ้ยมันเปิดประตูแล้ว อ้าว กูไปแล้วคนแรก อ๋อทำไมโอ้โห สวัสดีครับ <laughs> มึงเห็นปะ <laughs> กูตายแล้ว อ้าว
ทำไมไม่รอให้หนูชุบก่อน
มันชุบได้ด้วยเหรอ
ชุบได้
ดูดิตอนนี้ชุบได้ปะ เฮ้ยใครมาเล่นเครื่องแถวนี้วะมึงมาต่อยกูดิมา มึงอยู่ไหน
มันนี่ตอนนี้พี่เห็นยังพี่เห็นมันไหม
ไม่เห็นพี่ไม่เห็นเลย พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นแล้วดูศพกูดิ <laughs> พี่มืด มาก
ชุบไม่ได้พี่
เฮ้ยมันวิ่งมามันเดินมามันเดินมามันเดินมาปิดประตูให้ มันมาแล้วนะ มันจะเดินมานี่แล้วสวัสดีครับพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยครับใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับผม อ๋อสูตรเกลืออยู่แล้วค่ะ โอ้ยมันเข้าห้องมันเข้าห้องไปเร็วมึงโดนแน่เรียบร้อย ดับอัน <laughs> ไปไหน ท่อระบายน้ำหรืออยากเป็นหนูท่อหรืออยากเป็นพะโลงฮะ
ไปไหนก็ได้ ไปไหน
ให้เลือก
ไปไหนก็ได้ที่มันไม่มีผี
โอ้ไม่มีหรอกมึงก็ออกจากเกมนี้ไปซะไป โอเค มัธยม
มัธยม
ไม่ทราบวันที่ตอน
ไม่ทราบวัน
01:10 น.อะไรครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ แก๊ง ล่าท้าผีนะครับ ขนตูดลุก โอ้ยมันเป็นชั้นเลยว่ะ โอ้ยมันเป็นชั้นเลยเข้าไป ปิดอันนี้ปิดเอ้ยมันปิดไอ้นี่ได้ ปิดไฟได้ด้วย
ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
มันจะเป็นผีตัวเดิมป่ะวะ
เอาละ
คือ mission เราก็คือเอาชีวิตรอดนั่นเอง ไม่ใช่หลบหนีมันคือเอาชีวิตรอด โอ้ย ปิดไฟดิ ปิดประตู อ๋อหนูไฟมันนี่ได้ด้วย แบตมันหมดได้ด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว มันให้เอาชีวิตรอด8 นาทีอะ ปิดประตูยังอะ ปิดประตูหรือยัง
ไม่รู้ ไม่รู้
เราจะอยู่ในนี้8 นาทีเลยอะแล้วมึงไม่ปิดประตู เฮ้ย หน้าต่างมีใครปะ
อืม
หน้าต่างไม่มีใครนะ โหมีชั้น3ด้วยเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร
ไม่ไปดู
เฮ้ย What พิมพ์อะไรมาเนี่ย และดูเขานะ ดูเขานะ
ฮะ
เขายืนแบบ
อะไร
เอาหัวจุ่มกำแพงดูดิเขาไม่รับรู้อ่ะ กูก็ไม่รับรู้เหมือนกัน เอาดิ เอาดิได้กูไม่รับรู้แล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยใคร มาเอนชานเฮียอะไรข้างบนเนี่ย
ดูดิเขาเงียบเลยอ่ะ ไปไหน
<laughs> หนูอยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นสอง อยู่ที่เดิม
<laughs>
ทำไมแน่แต่ทำไมพี่ทำกับหนูอย่างนี้ พี่ใจร้ายว่ะ งอน งอน
เดี๋ยวพี่ไปหาเดี๋ยวพี่ไปหา เฮ้ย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 
โอ๊ย
เปล่าไม่มีอะไร อะไร อะไร
ตกใจ
กรีดอะไร
ตกใจเขียน
เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วชิวแล้ว ชิวชิวชิว
ดูสิรอดด้วยกันอย่างนี้จริงๆเลย
ชิวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่เร็ว อย่างนี้กูก็โดนก่อนดิ กูต้องกระจายความเสี่ยงละ
มันมาแล้วเสียง
กูใจ
คือ
กระจายความเสี่ยง
ไปไหน
กระจายความเสี่ยงดิ
พี่กระจายคนเดียวนะ
ก็ใช่ไงกระจายความเสี่ยงไง
เออไปด้วย
ไปด้วยอะไรกระจายความเสี่ยงสิ อย่างนี้มันไม่เอามึงออก มาเอากูก่อนมึงนั่งจุ่มอย่างเงี้ย ขำกูไปอะไร เฮ้ยเราจะรอดจริงดิ2 นาทีครึ่งจะอยู่ชั้น3ห้องสมุด เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะวะ ไม่ใช่ฮะเฮ้ยมึงอย่าดันดิ ให้ตูด
คุณพี่อย่า
<laughs> ใช่ ไป
อย่าบอกนะ
โอ้ เอาบอเตอร์คือ ชุบได้ปะ อ้าว <laughs> ชุบได้เปล่า ไอ้สัส เฮ้ยมีเสียง เอ้า ชิบหายแล้ว อ้าวเพนนี่ไว้
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบก่อนได้ไหม
ชุบพี่อะไรกูตายแล้ว
อ้าว
<laughs>